มีน้องบางท่านนะครับสนใจอยากจะรู้เรื่องของ Public Speaking ผมคิดว่าการพูดสาธารณะเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับทุกคนนะครับ ถ้ามองว่าทหารตำรวจมีอาวุธเป็นเครื่องมือในการทำงานนะครับ นักการทูตก็ต้องมีความสามารถในเรื่องของ Public Speaking เป็นหนึ่งในเครื่องมือของเรานะครับ คือการสื่อสารเนี่ยสื่อสารออกมาได้หลายแบบ แต่คนมองตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่เรื่องของรถยนต์ที่เรานั่งการแต่งกาย เรื่องของท่าทางนะครับ ก็เป็น communication ไม่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดนะแต่ว่าอันนึงคือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของการประชุมการหารือเรื่องของการไปร่วมงานจะมีสิ่งหนึ่งที่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการพูดสาธารณะ Public Speaking ก็มีหลายรูปแบบนะครับ Public Speaking ในแวดวงเล็กๆนะครับ Public Speaking แบบขนาดใหญ่ ผมก็คิดว่าคงไม่สามารถที่จะบอกออกมาได้ชัดเจน แต่ที่อยากจะบอกก็คือว่าเป็น skill เป็นทักษะที่จะต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมผมก็ต้องพยายามฝึกฝน มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้เราเรามีโทรศัพท์มือถือ เรามีโซเชียลมีเดียเรามีวิดีโอคลิป เราก็สามารถที่จะมาเปิดดู แล้วดูว่ามีส่วนไหนที่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยถ้ามองในแง่ว่า Public Speaking ก็ก็แบ่งออกเป็นสองภาคก็แล้วกัน คือภาคพูดภาษาไทยอันหนึ่ง ภาคพูดภาษาต่างประเทศอันหนึ่งใช่ไหมบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะก็คงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะอาจจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรคือสำหรับ audience ที่เป็นคนไทยเนี่ยมีหลายอย่างที่ที่เหมือนกันกับเราใช่ไหมมาจากวัฒนธรรมมาจากภาษาเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสื่อความหมายก็คิดว่าอาจจะมีความง่ายนะฮะง่ายในตัวแต่ก็ยาก <laughs> ยากในการที่จะเลือกเฟ้นนะให้ให้เหมาะกับบรรยากาศ ให้เหมาะกับ occasion ส่วนการการพูดที่เป็นการพูดภาษาต่างประเทศ public speaking มันก็มีหลายหลายเวทีนะฮะเอาเอาง่ายๆอย่างอย่างเช่นในฐานะเป็นทูตเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมจัดเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็นแบบ lunch หรือว่าดินเนอร์ผมในฐานะเจ้าภาพผมผมก็คงต้องพูดอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ เลี้ยงส่ง อย่างคราวก่อนนู้นเคยเลี้ยงส่งอดีตรัฐมนตรี ต่างประเทศของเปรูไปเป็นทูตที่สเปนใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมี Public Speaking ซึ่งซึ่งผมก็จะพูดแบบพูดสด คือหลายอย่างเนี่ย ผมก็ชอบพูดสดแล้วตอนนี้เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าสายตาผมเนี่ย ผม ทั้งสายตาสั้น แล้วก็สายตาเอียง แล้วก็สายตายาวใช่ไหมครับผมเวลาผมมีแผ่นกระดาษมาอยู่มาอยู่ต่อหน้าเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้มองมองไม่เห็น ผมก็เลย ผมก็เลยต้อง พูดสดนะฮะแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องอ่านผมก็ต้องถอดแว่นออกนะฮะถ้าจะมองคนก็ต้องใส่แว่นก็เนี่ยนะฮะก็เป็น <laughs> ผมว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่คนอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยต้องเผชิญนะครับ ผมก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆนะฮะ เรื่องของ Public Speaking ผมคิดว่าการฝึกเท่าที่ผมลองดูนะฮะ นี่นี่มาจากประสบการณ์ คือในอดีตเนี่ยผมเคยจัดรายการวิทยุให้กับกระทรวงต่างประเทศวิทยุสรานรมในในยุคก่อนๆเนี่ยนะฮะ ให้ผมจัดเป็นภาษาอีสานใช่ไหมฮะคือผมก็เกิดที่อุดร โตที่อุดรแต่ว่าเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบหกดังนั้นเนี่ย ตีซะว่าตั้งแต่อายุสิบหกเป็นต้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานมากใช่ไหมฮะ ก็ ก็พอมา มาทำรายการภาษาอีสานผมก็ต้องพยายามพูดนะฮะคือเราก็พูดได้แต่ว่า fluency ความคล่องแคล่วมันจะน้อยลงใช่ไหมมันก็เหมือนภาษาต่างประเทศเนี่ยถ้าเราได้ใช้น้อย fluency ความคล่องแคล่วก็จะน้อยลงนะฮะ เวลาผมกลับไปอยู่เมืองไทยให้ผมพูดภาษาอังกฤษมันก็จะไม่ค่อยคล่องแคล่วใช่ไหมฮะ เหมือนกันพอมาอยู่ต่างประเทศผมก็จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วมากกว่าภาษาไทยเนี่ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบกลับไปกลับมาตลอดนะภาษา คือไม่ได้ใช้ก็จะ ก็จะแบบ สูญเสียความคล่องแคล่วไปบ้างนะฮะแต่ว่าก็คือเราก็ยังใช้ได้แหละนะฮะ ทีนี้ผมก็จะชอบหลายคนอ่ะก็ก็คือบางทีก็ พยายามพยายามเรียนรู้จากเขาอย่างเช่น ผมคิดว่าในในยุคสมัยใหม่เนี่ยคนที่พูด Public Speaking ได้ดีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น เจ เอฟ เค John F. Kennedy นะผมก็พยายามดูอยู่เรื่อยๆนะคลิปเก่าๆ การดีเบต กับนิกสันการพูด หาเสียงการพูดในวาระต่างๆเนี่ยผมผมคิดว่า เป็นเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็น Public Figure ที่พูดได้ดีนะฮะทั้งทั้งเรื่องของ จังหวะจะโคนเรื่องของทุกอย่างมีมีพร้อมนะฮะส่วนในในยุคปัจจุบัน ก็มีหลากหลายผมคิดว่ายุคสมัยก็เปลี่ยนไปด้วย มีอยู่ยุคหนึ่งผมอันนี้ ผมผมศึกษาคุณโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมฮะผมก็จะดูเขาว่าเขาเขาสร้างแบรนด์มายังไงคือคือไม่ว่าเราจะ มองยังไงเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราอาจจะมีความคิดเห็นด้านใดด้านหนึ่งได้แต่ว่า เราเรียนรู้จากเขาในสิ่งที่ เขามีความชำนาญอะอย่างบางทีผมก็ดูเออเขาแต่งตัวยังไงเขาสร้างแบรนด์ยังไงเขาพูดยังไง ใช้ศัพท์ยังไงบางคนก็ใช้ศัพท์ง่ายๆเป็น branding ของเขานี่นี่ก็เป็นเป็นแนวคิดนะผมว่าการที่เราจะพูด Public Speaking ได้ดีๆเนี่ยมันต้องใช้บ่อยๆนะฮะในโอกาสบ่อยๆบางครั้งผมผมพูดบ่อยๆแล้วก็ ก็เลยแบบ เรียกว่า ไม่ไม่ได้เบื่อแต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงจริงๆสนิท ที่แบบสนิทจริงๆนะฮะ สนิทจริงๆเนี่ย บางทีเวลาเลี้ยงเนี่ยผมไม่พูดอะไรเลยคือผมมีความรู้สึกว่าผมไม่อยากแสดงแล้วอ่ะคือถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงที่สนิทคือ ให้พูดอะไรผมก็ไม่พูด <laughs> คือตอนจะย้ายจาก ที่เปรูเนี่ยเพื่อนฝูงก็เลี้ยงบางคนก็พูดนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือผมก็ไม่อยากจะแบบ แสดงอ่ะไม่อยากจะพูดแบบ อะไรเงี้ยเยอะผมก็แค่ thank you very much เนี่ย นะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นวาระที่จะต้องแสดงมันก็ต้องแสดงเพราะว่าการทูตในท้ายสุดมันก็เป็นเรื่องของการแสดงก็คล้ายๆกับเป็นศิลปินแบบหนึ่งอ่ะ เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นเครื่องมือของเรานะฮะเป็นเครื่องมือของเราบางคนก็อาจจะมีความชำนาญเฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่ง คือเราก็เรียนรู้เอานะฮะค่อยๆดูค่อยๆดู ถ้าเป็นทางการที่จะต้องอ่านจาก prepare text ก็อ่านใช่ไหมครับงานพิธีเนี่ยต้องอ่าน หรือว่าที่ที่ด้อยลงมาน้อยลงมาในในในเรื่องของพิธีรีตองก็ก็ดูตามสถานการณ์นะครับ ถ้าถ้าบางงานเขา เขาอยากจะเห็นความสามารถในการพูดของเราเราก็ต้องพูดสดใช่ไหมฮะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเลือกเอานะฮะแต่ในการพูดสดที่ดีเนี่ยในท้ายที่สุดมันก็หนีไม่พ้นในการเตรียมอยู่ดีใช่ไหมคือคือเราต้องพูดสดในลักษณะที่ให้คนเห็นว่าเราพูดสดแต่ว่าเราเตรียมมาก่อนแล้วอ่ะคือเรื่องของ การไล่เลียงความคิดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ บางครั้งก็อาจจะต้องมี speaking card ก็คือเป็นการ์ดเล็กๆคอยดูว่าเราพูดได้ครบถ้วนตามประเด็นนี้หรือเปล่าบางคนที่เป็นพิธีกรเขาก็จะมีอยู่ใช่ไหมฮะเราลองดูนะครับผมคิดว่าค่อยๆค่อยๆฝึกฝนค่อยๆฝึกฝนการการพูด Public Speaking การเป็นนักพูด ในที่สาธารณะ เราไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้ในวันเดียวอ่ะมันต้องค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่อยากจะพูดครับ สวัสดีครับ